วันนี้ออยกับไอ้ฟูก็มาซื้อลอตเตอรี่ที่วังสะพุงนะคะทุกคน ปกติเวลาที่ออยจะซื้อลอตเตอรี่มาขาย ออยจะไปซื้อแถวแถวสนามบินน้ำ แต่ว่างวดนี้ออยกับไอ้ฟูกลับมาบ้านที่จังหวัดหนองบัวลำภู ก็เลยแวะมาซื้อที่วังสะพุง อันนี้ออยก็ไม่ได้มาเดินที่ตลาดขายหวยวังสะพุงนานแล้วนะคะ รอบนี้มาก็เลยมาหาซื้อของกินของใช้กลับบ้านไปด้วย เวลามาซื้อหวยที่วังสะพุงทีไรไอฟูชอบทุกทีเลย เพราะว่าที่นี่เขาจะมีของกินเยอะแยะเลยค่ะ บางทีก็จะมีอาหารพื้นบ้านตามฤดูกาลมาขายด้วย อันนี้ไอ้ฟูก็ซื้อโอเลี้ยงมากินนะคะ แก้วละ 20 บาท แล้วออยก็เดินไปดูเสื้อผ้า ราคาก็ไม่แพงด้วยนะคะ ตัวละ 100 ทุกตัวเลย ส่วนของไอ้ฟูราคาก็แล้วแต่ไซส์แล้วแต่ขนาดนะคะ ซื้อเสร็จแล้วเดินมาเห็นแก้วมังกรก็จัดมาอีก 100 ได้เยอะมากๆเลย มีทั้งลูกเล็กลูกใหญ่ ซื้อเสร็จแล้วเตรียมกลับบ้านดูของที่ได้นะคะ เต็มไม้เต็มมือไปหมดเลย เหมือนเราไม่ได้มาซื้อหวยแต่เรามาเดินตลาดนัดยังไงอย่างนั้น พอขับรถออกมาจะกลับบ้านเราก็แวะกินส้มตำไก่ย่างกันอีกค่ะ ร้านนี้เป็นร้านไก่ย่างเขาสวนกวาง ไอฟูบอกว่าปกติกินแต่ไก่ย่างวิเชียรบุรี รอบนี้เรามากินไก่ย่างเขาสวนกวางดู ว่าจะอร่อยเหมือนกันไหม ออยสั่งมาจะมีไก่ย่างครึ่งตัว แล้วก็มีตำปลาอีกนะคะ ส้มตำของเขาก็อร่อยแซ่บนัวมากเลยค่ะ เส้นขนมจีนนี่นุ่มสุดๆ เป็นส้มตำที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัว สงสัยจะเป็นสูตรของเมืองเลยนะคะ ไก่ย่างของเขาก็อร่อยเหมือนกันนะคะ หอมกลิ่นเครื่องเทศ ย่างมาแบบกรอบๆ กินคู่กับส้มตำนี่ฟินสุดๆ สุดท้ายออยก็ขอฝากร้านหัวฟูลอตเตอรี่ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของพี่ๆทุกคน ฝากกดติดตามออยกับไอฟูด้วย แล้วก็ใครอยากได้ลอตเตอรี่ก็สามารถสั่งซื้อได้นะคะ ขอบคุณค่ะ